ดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ Elizabeth ถ้าคุณไม่ชอบและไม่พอใจกับสิ่งแวดล้อมของที่คุณอยู่ คุณก็เคลื่อนไหวออกไปสิคะ คุณไม่ใช่ต้นไม้นี่นา ฉะนั้น คุณไม่มีราก ไม่ได้ติดกับพื้น ไม่ได้ติดกับพื้นดิน ใช้เท้าของคุณ ตัดสินใจ เดินออกไป จากสิ่งนั้น สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ทำให้คุณไม่สบายใจ ไม่ต้องนั่งอยู่นั่น ไม่ต้องอดทน กับคนที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนที่เขาไม่ให้คุณร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องอดทนกับเขาค่ะ อย่านั่งอยู่นั่น ให้เขาด่า ให้เขาตบตี คนดีมีเยอะ คนที่เขาจริงใจกับคุณ รักคุณจริงๆ อยากอยู่กับคุณจริงๆ เขาจะให้คุณร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะไม่แบ่งปันใจหรือเวลาไปอยู่ที่อื่น รักตัวเอง แล้วเขาจะรักคุณ เคารพตัวเอง แล้วเขาจะเคารพคุณ คุณอยู่คนเดียวดีกว่า อยู่กับคนที่เขาไม่ให้คุณร้อยเปอร์เซ็นต์หรือคนที่ทำให้คุณไม่สบายใจ ไม่มีความสุข หรือความโศกเศร้า ฉะนั้น คุณไม่มีรากเดินออกไปจากสิ่งแวดล้อมที่ทำให้คุณไม่สบายใจ แยกตัวเองออกไป การแยกตัวเองออกไป ไม่ใช่คุณทิ้งเขานะคะ คุณทำเพื่อความสงบ ความสุข ทั้งสองฝ่าย สิ่งแวดล้อมที่ทำให้คุณไม่สบายใจและโศกเศร้า คุณไม่ต้องอดทน ฉะนั้น คุณมีเท้า ใช้เท้าของคุณ นี่แหละ เดินออกไป รักตัวเองก่อนรักคนอื่น อย่าลืมรักและเคารพตัวเองนะคะ คิดบวกบวกตลอด ใช้ชีวิตบวกบวก และอยู่กับปัจจุบัน แล้วคุณจะมีความสุข จำไว้นะคะ คุณไม่มีราก ไม่ต้องอดทน กับสิ่งที่คุณไม่พอใจ เดินออกไปนะคะ ด้วยรัก Elizabeth เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ